มีอะไร
เหมือนที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำ เลอเลิศประเสริฐศร
เกิดแก่เจ็บีตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งกรวยถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติ
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งเมาเข้าป่าดง
ต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ทิ้งีอบายแห่งไหลหลง
วันนี้เรามีธรรมะ
บำเพ็ญทุกรกิริยา
เรามาพบพระศึกษาชีว
เห็นกายจีนหิวโหยร่องรอยสุดเศร้าเวทีนา
ชีวิตเราจะได้เปรมปร ความสุขโชคด
แล้วจึงได้รู้ว่า
ี จะเป็นของเรา
ไม่ใช่หนทางสว่าง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
พระองค์ทรงค้นพบ
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
การเวียนจบ ของจักรวาล
ธัมโมหะเว
หนทางที่จะว่ายผ่าน
รักขติธรรมจาริง
วัฏสงสารอัน
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ต กลม
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
สายพิณที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ละ เลยและลืมหลง จะคงสำเนียงเป็นพิณใหม่
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
แต่สายพิณที่ตั้งขึงเธอเป็นเพลงนั้นจำมากไป
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ถึง
ธรรมกาโมภวังโหติ
คราวดีดเล่นสายคงขาดพ้นไปในไกล
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
นา
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีล เป็นวันพระ เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ นะเป็นวัน ที่เราจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี เป็นกรณีพิเศษ เพื่อความสุขเพื่อความสงบอันเยือกเย็นแห่งชีวิตของเรา เราเกิดมาดี เพราะมีบุญนะ มีชีวิตอยู่ดี เพราะมีคุณนะจากไปดีเพราะมีทุน นะ ปุเพกตะปุญญาตาความเป็นผู้มีบุญที่ทำไว้ แต่ปางก่อนนะแต่ปางก่อนชาติก่อน แต่วันก่อนๆนะที่เรามีชีวิตดีทุกวันนี้เพราะเราทำสิ่งที่ดี ให้เกิดประโยชน์แก่สังคมกับประเทศชาติพระศาสนา ผลดีแห่งคุณงามความดีนั้นจึงช่วยชูชุบอุปถัมภ์อุดหนุนเราตลอดเวลา และการที่เรา ทำตัวให้ดีมีประโยชน์นี่แหละเขาเรียกว่ามีชีวิตอยู่ดีเพราะมีคุณมีคุณค่ามีประโยชน์ มีคำที่เขากล่าวไว้บอกว่ารกคนดีกว่ารกหญ้า รกคนที่ไม่เข้าท่ารกหญ้าก็ดีกว่ารกคนอ่า หญ้ามันเป็นวัชพืชแต่มันก็มีประโยชน์ มันให้ออกซิเจนแก่มวลมนุษย์ มันเป็นอาหารแก่สัตว์สาวาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่ไหนมีหญ้าที่นั้นแสดงว่ามีความอุดมสมบูรณ์ ดินดีเพราะหญ้าปรกนะเคยได้ยินไหมยินดีเพราะหญ้าปกคลุมถ้าถ้าหญ้าหญ้ามันเกิดขึ้นตรงไหนหญ้ารกๆนั่นแหละดินมันดีเลยตรงนั้นล่ะ ตรงไหนเหี่ยวแห้ง หญ้าก็ไม่เกิด นั่นแสดงว่าดินมันไม่มีประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นรกคนก็ดีกว่าโรคหญ้านะเขาก็ถากถางออกบางทีมันเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์นะ แต่โรคคนที่ไม่เข้าท่าในโรคหญ้าดีกว่าโรคคนนะคนที่ไม่เข้าท่าคือคนที่ไม่สร้างคุณ ไม่สร้างประโยชน์อะไรเลยนะอยู่รกโลกไปวันวันหนึ่ง จึงมีคำที่เขากล่าวว่าเออไอ้เจ้าหมอนี่ตายมันก็ไปมันก็ดีเหมือนกัน แผ่นดินได้สูงขึ้นนะแต่ก่อนอู้นอนระมัดระวัง ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะมาลักมาขโมยข้าวของของเรา นะไม่รู้เมื่อไหร่ มันจะมาขี่มอเตอร์ไซค์ส่งเสียง ส่งเสียงดังรอบชุมชนนี่บิดอยู่นั่นแหละบิดอยู่นั่นแหละ ตาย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 เห็นไหมล่ะตายสมชื่อเลย ได้ตายสมกับที่มันส่งสัญญาณเลยว่าอย่างนั้นเนี่ยเรียกว่าคนไม่ดีไม่มีประโยชน์ ก็มีแต่คนสาปคนแช่งนะเราต้องทำตัวให้มีคุณ มีประโยชน์ทำไมต้องทำตัวให้มีคุณมีประโยชน์ด้วยล่ะ ก็เพราะว่าคนเรานี่อยู่ในโลกนี้ได้ไม่นานหรอกท่านทั้งหลายเดี๋ยวเราก็ต้องจากกันไปต้องจากกันด้วยดีสิ จากกันด้วยดีให้คนระลึกถึงระลึกถึงก็ต้องระลึกถึงคุณงามความดีของกันและกันนะจิตใจมันจะได้ชุ่มชื้นเบิกบานโอ้คนนั้นมีความดีระลึกถึงกัน คนนั้นมีน้ำจิตน้ำใจดีต่อเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง และก็มีทุนมีทุนไว้เวลาเราจะเดินทางไปในที่ต่างๆเราต้องมีทุนมีเสบียงใช่ไหม นะเดินทางไกลไม่มีเสบียง มันก็มีแต่ความทุกข์ เห็นเพื่อนเขา มีเงินจับจ่ายใช้สอยเรานั่งทำตาปริบๆอยู่โอ้ยไม่มีเงิน ลืมเอาเงินมา ไม่มีเงินแล้วก็ลืมเอาเงินมาด้วย เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ การมีทุนไว้นั่น การมีทุนไว้นี่ มันทำให้ชีวิตของเราเนี่ย เรียกว่ามีความเจริญก้าวหน้าทำอะไรก็ทำอะไรก็ดีไปหมดนะ เขาถึงบอกว่าคนเรานี่มีต้นทุนชีวิตมีทุนชีวิตไม่เหมือนกันบางคนเกิดมาในครอบครัวดี ฐานะดีทำอะไรมันก็ราบรื่นเรียบร้อยนะเพราะว่ามีทุนอยู่แล้ว มีทุนที่เป็นทรัพย์สินด้วย มีทุนที่เป็นสติมีปัญญาด้วย มันก็ ผสมกัน พอเหมาะประจวบเหมาะกัน มันก็ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าขึ้นแต่บางคนต้นทุนไม่ดี ต้นทุนไม่ดีทรัพย์สินเงินทองก็ไม่มี สติปัญญาก็ไม่พร้อมความรู้ก็ไม่พร้อม ทำยังไงล่ะทีนี้ก็ทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ทำอะไรก็ ไม่ได้เกิดมรรคผลอะไรขึ้นมาเลยนะเพราะว่าไม่มีต้นทุนจะไปลงทุนลงแรงอะไรไม่มีทุนนะไม่มีทุนนะเราต้องหาต้นทุนของเราไว้ ต้นทุนก็คือร่างกายและจิตใจของเรานี่แหละ ร่างกายทำให้เรามีกำลังกายจิตใจทำให้เรามีกำลังใจทำให้เรามีสติมีปัญญา ทำยังไงถึงจะมีสติมีปัญญาต้องอาศัยการฝึกฝนอบรม ไม่ใช่ว่าจู่ๆมันจะมีเลยนะต้องอาศัยการฝึกฝนอบรม ให้เกิดให้มีขึ้นโดยเฉพาะท่านทั้งหลายที่มีลูกมีหลานนี่ เราต้องฝึกฝนอบรมตั้งแต่เล็กๆนะเรียกว่าไม้ ไม้อ่อนดัดง่ายถ้ามันแก่แล้วมันดัดยากนะต้องดัดตั้งแต่เล็กๆนะ เห็นไหมที่เขาดัดต้นตะโกก็ดีต้นมะขามก็ดี ไม้อะไรอื่นๆก็ดีที่เขาดัดเป็นพุ่มเป็นรูปอะไรต่างๆนะเขาดัดตั้งแต่เล็กๆน้อยๆนะถ้ามันแก่แล้วมันก็ดัดยาก ดัดยากนะคนแก่นี่ไปหัดเต้นหัดลำหัดฟ้อนมันไม่ได้แล้ว ต้องหัดตั้งแต่เล็กๆดัดไม้ดัดมือโอ้ยลำอ่อนช้อยนี่ เนี่ยอย่างหลวงตานี่สวดมนต์เก่ง สวดมนต์เก่งมันจำมาตั้งแต่เป็นเณรน้อยน่ะนะ อ่าตอนเด็กๆเล็กๆนี่อะไรผ่านหูนี่จำได้ง่ายเดี๋ยวนี้ท่องเนี่ยอุ้ยสามวันสี่คืน ก็ยังไม่จดไม่จำเลยเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่ามันแก่แล้วนะมันแก่แล้วมันจดมันจำอะไรไม่ได้แล้ว มีแต่หลงหลงลืมลืมกินแต่ของเก่าเอาแต่ของเก่ามา มาแสดงมาพูดมากล่าวเอาแต่ประสบการณ์นะ นะผู้ใหญ่แล้วก็ต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆนะไปจดไปจำอันใหม่ๆเนี่ยว่ามันไม่จดไม่จำแล้ว ไม่เหมือนเด็กๆนะเพราะฉะนั้น เราต้องปลูกฝังอบรมให้ตั้งแต่เด็กๆโดยเฉพาะลูกหลานของเรานี่ ลูกหลานของเราต้องอบรมปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะถ้าเลยเด็กๆแล้วมันยากนะท่านทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นใครมีลูกมีหลาน ให้ฝึกฝนอบรมตั้งแต่เด็กๆนะ พ่อแม่ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับลูกกับหลานไม่ค่อยได้คุยกับลูกกับหลานพ่อแม่โน่นไปทำงานอยู่ประเทศเกาหลี ไปทำงานอยู่ไต้หวันอเมริกาโน่นน่ะ ลูกก็อยู่บ้านอยู่กับคุณตาคุณยายคุณตาคุณยายก็เอาเอาใจ นะเอาอกเอาใจอยากจะได้อะไรก็ให้ทุกอย่าง นะวัยรุ่นขึ้นมาแล้วซื้อมอเตอร์ไซค์ให้นะ ในที่สุดทำยังไงก็ทำลาย ลูกตัวเองตายายรังแกฉันแขนหักขาหัก นะเป็นคนพิกลพิการนะสิ่งแวดล้อมต่างๆมันเน่ามันเฟะทุกวันนี้นี่ ถ้าเราไม่มีเครื่องป้องกันให้เขาเนี่ยมันก็ลำบากทุกวันนี้เครื่องป้องกันคืออะไร คือธรรมะคือคุณธรรม นะแม้ว่าจะ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วใส่หมวกกันน็อกแต่ถ้าไม่มีคุณธรรม ค้ำอยู่ในจิตในใจนี่มันก็ไม่ปลอดภัยนะมีมีใส่หมวกกันน็อกนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วบีดเต็มที่อย่างที่หลวงตาว่าตาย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 เนี่ยก็ได้ตายจริงๆด้วย เพราะฉะนั้นต้องปลูกฝังคุณธรรมตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนี่ยในช่วงภาคฤดูร้อนเนี่ยแต่ละวัดแต่ละที่แต่ละแห่งเขาก็จะมีโครงการ บวชเณรภาคฤดูร้อน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีลูกมีหลานควรเอาไปบวช สิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งก็ดีเป็นการปลูกฝัง ให้ลูกให้หลานมีคุณธรรมตั้งแต่เล็กแต่เยาว์วัยอย่างน้อยที่สุดก็เป็นได้เป็น ได้เป็นอุปนิสัยได้เป็นปัจจัยเป็นฝึกหัดทำวัดสวดมนต์ฝึกความอดทน ปลูกฝังคุณธรรมให้มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ นะต่อคุณผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงให้เห็นคุณค่าที่สำคัญของการเกิดมาว่าเราเกิดมาทำไม มีชีวิตอยู่เพื่ออะไรสิ่งที่ดีที่ดีสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคืออะไร และสิ่งนั้นได้ทำหรือยังเขาก็จะได้รู้ได้เข้าใจ นะเพราะว่ารูปแบบในการฝึกอบรมในทางพระพุทธศาสนานั้นดีมากๆเลยท่านทั้งหลายเหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเนี่ยที่เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่านะเป็นสุดยอดครูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นพระสงฆ์สามเณร ก็ถือว่าเป็นสาวกของพระองค์ที่จะอบรมบ่มนิสัยให้กับลูกกับหลานกับเยาวชนทั้งหลายให้มี สติมีปัญญาที่ดีเรียกว่าติดอาวุธทางปัญญาให้กับเขา เขาจะได้รอดปลอดภัยได้เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาปิดภาคเรียนนี่หลวงตาเห็นพ่อแม่ไปแสดงความยินดีกับลูกๆว่าเออจบแล้วลูกจบป หก แล้วจบม สาม แล้วจบม หก แล้วจบปริญญาแล้ว อันนั้นคือปริญญาทางโลกความรู้ทางโลก ไว้ใช้ในทางในการทำมาหากินแต่ความรู้ทางธรรมที่จะทำให้เขารอดปลอดภัยและเจริญเติบโต อย่างมีคุณภาพนั้น อาจจะยังไม่เต็มที่เราต้องปลูกต้องฝัง ทำไมคนเราถึงมีความขัดแย้งกันเข่นฆ่ากันลักขโมยกันประพฤติผิดครอบครัว ของกันและกันนะกินเหล้าเมายาใส่ร้ายป้ายสีกันก็เพราะว่าขาดคุณธรรมนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ ใครมีลูกมีหลานนะให้นำลูกนำหลานไปสมัครบวชเลยนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้สาธุโขปพชาการบวชนี้ดีจังเลยนะคือได้ฝึกฝนอบรมลูกหลานให้ดีมีคุณธรรมเอาถ้าไม่ได้บวชอ่ะ หลวงตาทำยังไงถ้าไม่ได้บวชอ๋อมันบวชไม่ได้ก็อย่าพาแต่ลูกแต่หลานไปเที่ยวตามที่ต่างๆเกินไปนะเป็นการส่งเสริมให้ลูกสุรุ่ยสุร่ายตั้งแต่เล็กๆน้อยๆควรจะหางาน หางานให้เขาทำที่เกิดประโยชน์ที่มีคุณค่าต่อชีวิตของเขานะให้เขาเห็นว่าการทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญทำให้ชีวิตของเขามีความเจริญมีความก้าวหน้าทำให้ชีวิตของเขามีประโยชน์มากยิ่งขึ้น อย่าปล่อยให้ลูกให้หลาน เล่นอย่างเดียวเล่นเกมเล่นโทรศัพท์ นะหรือไปอยู่กับเพื่อนอย่างเดียวเพื่อนก็จะพาชักชวนไปในทางที่เสียหายไปกินเหล้าเมายาหัดสูบบุหรี่กินน้ำใบกระท่อม สิ่งเสพติดต่างๆมันเยอะทุกวันนี้เราต้องช่วยกันฝึกฝนอบรมลูกหลานให้ดีเขาจะได้เป็นคนดีของประเทศชาติของพระศาสนาสืบต่อไปธรรมะสวัสดีเจริญพร